สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ตอนนี้เราอยู่กันที่หน้าเกม Captain's Bounty ค่าหัวของกัปตันในค่าย พี จี นะคะ อืม วันนี้เราอยู่กันกับ LuckyNiki ในทุน หนึ่งพันหกร้อย บาทนะคุณผู้ชม เดี๋ยวเราไปดูตารางการจ่ายกันก่อนนะคะ สัญลักษณ์ Y คือหีบสมบัตินะ เอ่อ เกมนี้นกเป็น scatter นะคะ กัปตันเนี่ยคือตัวที่จ่ายแพงสุดนะ ถูกสุดคือตัว Q นะคะ อืม เอ่อ scatter เข้าสามตัวขึ้นไปได้เข้า free game เออ รายการจ่าย ยี่สิบ รายคุณผู้ชม ก็ประมาณนี้นะคะ วันก่อนเข้าไปเล่นเมียเขามานะ วันนี้ตามไปบ้านผัวคุณผู้ชม ลองดูก่อนว่ายังไงวันก่อนเมียแจกดีนะคะ ไม่รู้ว่าผัวจะเหนียวหรือใจดีเหมือนเมียหรือเปล่าคุณผู้ชม เกมนี้ก็อาจจะใช้เวลายืดยาวหน่อยนะคะ เพราะว่ามันเป็นเกมที่ต้องปั่นเองนะ ไม่มีซื้อฟรีนะคะ วันนี้เอาทุนเข้ามาที่ พันหกร้อย นะคะ วันนี้เราอยู่กันกับ LuckyNiki นะคุณผู้ชม ยังไงก็รับชมเพื่อความบันเทิงนะคะ ไม่แนะนำไม่ทำตามนะคะ ดูเพื่อความบันเทิงเพลิดเพลินสนุกสนาน แค่นั้นพอนะคุณผู้ชม ส่วนใครที่เล่นอยู่แล้วนะคะ ก็ดูไว้เป็นแนวทางแล้วกันนะ ถ้าวันนี้เกมมันมาดีอ่ะ มันจ่ายดี มันแตก มันปัง ก็มาตามมาย้ำกันได้นะคะ แต่ถ้าเกิดมันไม่แตก มันไม่จ่ายเนี่ย ก็ใช้วิจารณญาณกันเอาเองนะคุณผู้ชม ส่วนใครที่ไม่ได้เล่นนะคะ ก็ดูเพื่อความบันเทิงเพลิดเพลินสนุกสนานแค่นั้นพอนะคะ ไม่แนะนำไม่ทำตามจริงๆนะ โอเค เดี๋ยวกันอืมขวดมาช่องแรกก็แล้ว ขวดยา เออ ได้เอก่อน ขอขวดยา ได้เคไป ขวดยาเข้าสิวะเฮ้ย ไม่มา ไม่รู้ว่าขวดยาหรือขวดอะไรคุณผู้ชม คือขวดอะ เออ สวยอยู่ อืมอืม อ่ะ มา เคเลยช่วงแรก ไม่เข้าให้นะ <coughs> โอ้ย อืม เอลงไหมช่องสามไม่ลงนะคะ เออ กำไรเก้าสิบเอ็ดบาทคุณผู้ชม อ่ะเดี๋ยวขอปรับเบ็ดขึ้นก่อนนะคะ เดี๋ยวมันจะยาวเกินไปมันจะช้าไปยิ่งเบ็ดน้อยมันจะยิ่งยื้อ อืม ได้ต่อสวย ดีมาก อืม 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 โอ้ย โอเค โยนมาสักทีเถอะว่า อีกแค่ตัวเดียวเอง เหนียวนะ อืม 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 โอ้ยตาย มาลงมา มึงก็ลงมา เออ มาต่อเลยนกมา อืม อ่า สวย จังหวะเวลามันลงสวยๆ มันลงตอนที่ คูณยังไม่เยอะนะคุณผู้ชม ถ้ามันลงตอนคูณเยอะๆ มันก็โอเคอยู่นะ เออ อืม เนี่ย ตัวคูณยังไม่ค่อยเยอะ อืม ยังไงขวดไม่ได้เข้านะ โอ้ ตาย สิบหกนะคะ อือหือ ก็อย่างที่บอกนะคุณผู้ชมรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ คิดซะว่าวันนี้มารีวิวเกมมาเล่นเกมให้ดูนะ ดูแล้วมันไม่น่าตามจริงๆแหละเกมนี้นะ คือจริงๆกัปตันก็ไม่ได้เล่นมาตั้งนานแล้วนะ ทั้งกัปตันทั้งกัปตันทั้งควีนอะ แต่เมื่อวันก่อนอะ ที่ลงคลิปควีนไปคือควีนมันมาดีไงเมื่อวันก่อน คิดว่าเออ ผัวจะดีเหมือนเมีย เปล่าวะเฮ้ย อืม ดีดีดีวะเออ โอเคมา เออ อืม โอ้ ไม่รู้จะพูดคำไหนเลยคุณผู้ชมเอาจริง เหมือนมันค่อยๆดูดอะ ไหนๆก็เข้ามาแล้วนะ เล่นให้ดูเลยเนี่ยแหละว่ามันเป็นแบบนี้นะคุณผู้ชม สำหรับคนที่เล่นนะคะ ก็ใช้วิจารณญาณกันเอาเองเลยอูสวย ดอกนี้แต่มันคูณยังไม่เยอะ ใช้วิจารณญาณกันเอาเองเลยนะคุณผู้ชมว่าจะตามไหมหรือยังไงนะคะ ช่วงนี้ ธรรมดาแล้วช่วงนี้รู้สึกว่า พี จี อ่ะ มันมาดีนะ แต่ไม่ใช่เกมนี้นะ <laughs> เกมนี้ ไม่ work คุณผู้ชม bet ยี่สิบเข้าไปแล้ว มึงก็ยังไม่ให้เนี่ย scatter ฟรียังไม่เข้านะคะ เออ อืม โอ้ อื้อหือ อืม ไป เคลงช่องสองเลยนะ ไม่ให้ดูดิ ดูแล้วไม่น่ารอดคุณผู้ชม เหมือนมันดูดแล้วนะ โอเค เออ ได้อยู่ เอต่อเลยช่องสาม อืม เอามาดิ มาดิ มาดิ อืม เลย โอ้ย เอาเลยหมด เลย เลยหมด เบรกไม่มีนะ อืม อืม เออ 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 อืม ไม่น่ารอดนะคะคุณผู้ชม เอาค้างอีกนั่น ไม่มาเลยนะ อยู่ข้างบนเนี่ย อีกนิดนึง เมื่อกี้นี้เห็นขางมันอยู่ โอ้โห ที่เวลาอย่างนี้เบรกดี โอ้ยเซ็งว่ะวันนี้ ทุนพันหกนะคะ ก็ ดูแล้วไม่น่าจะรอดคุณผู้ชม ก็สำหรับคุณผู้ชมที่ชอบคลิปนี้เกมนี้นะคะ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะ มันจะได้แจ้งเตือนคลิปหน้าที่จะลงนะคะ วันนี้ไม่น่ารอดแล้วคุณผู้ชม อืม อ่ะหมดเกลี้ยง สำหรับวันนี้ก็ <laughs> นะคะ เอาทุนเข้ามาพันหกไม่ขอเติมต่อนะ เพราะว่าดูแล้วเกมไม่ work นะคะ สวัสดีค่ะ